หวานเจี๊ยบอะปลายางดำอะ
โอ้กระโหลกเลย
เอาแนวตักมา
ต้องไปไม่ได้เดี๋ยวตักเดี๋ยวตักอุ้ยใหญ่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 
สี่ห้าโลแล้วตักยี่ไหน
ดูฟังนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยใหญ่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 
ยืนมันมันได้ยืนมันมัน
เอาแบบไหน
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย
เอา
ดับบ่อยบ่
อู้ใหญ่กว่าอีก
อุ้ย
โอ้
ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีก
โอ้เดียบ
ปลาตัวบักใหญ่
โอ้ โอ้ โอ้
ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีก
โอ้จิจะโอ้ โอ้ออกตาคุณนะ บ่มีหลุดครับ
โอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีก
บ่มีหลุดครับ
โอ้
แต่
ดูบ้านดู
โอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีก
พ่อได้ชะโดแล้วอย่า
อู้
โอ้ยยกให้ดูหน่อยยังไม่เห็น
ไปใกล้
ครับโอ้
โอ้ยใหญ่ยังวะโอ้ยน้อยกว่าตัวเมื่อวานอีก
บ่เหลียครับบ่เหลียบ่เหลียบ่เหลีย
ไปออกเขาอะให้โบลากไปพุ่น
กินกินมากินมา เอากินมา
อาทิตย์นี้
เดี๋ยวมาจัดการไหม
อู้
เดี๋ยวมาจัดการเดี๋ยว
เจ้าครับวันนี้เจ้าครับ
ฝีมืออะฝีมือสร้างคิวอะเป็นคนจัดการเลยไปพี่พัน
เข้าซ่อมหมดเลย
พ่อตกให้แล้วตัวหนึง
ดี
เออ
อืม
ให้พี่จิวเป็นคนจัดการฝ่ายเพชรฆาตอ่ะ
ตัวใหญ่
เออ
อยู่แต่มองนี่แบบว่าป่า เข้าตา
โอ้ทีมหน้างานเนาะ
มันล้อแต่โดนเร็วเห็นว่าตัวนี้มันไง
ออกมากินกันแต่แรก
อู้อ้วนเทว่าตัวนี้ ตัวเมียบ่เนี่ย
ตัวใหญ่ก็หมู่บ้านมานี่
น้อยกว่าเมื่อวาน
หรือซ้ำหมู่บ้านนี่วะ
บอบออ่ะเมื่อวานนี่ใหญ่กว่าแต่ความอ้วนอ่ะอ้วนกว่า
ลุงไปเอาขี้ไม้อยู่ในเนี่ยเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยมันบิดบ่ออกดอกขี้มันขี้กระติกนะ
เดี๋ยวนะตังเอาคลิปมาดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงเนี่ยถุงเนี่ย
เคี้ยวขี้กระตือ บ่เว้าเฮ็ดบาปเด้ บ่เฮ็ดบาปลูกน้องข่อยแท้
TikTok Shop นะพี่
เคี้ยวขี้กระตือว่าซั่นว่า
อู้เต็มเลขมาแล้วครับ เต็มเลขแล้วครับ
ตัวตัวตัวลงพักสละ
บอกว่าจะถิ่มหน้างานจะถิ่มหน้างานวะ
บ่ใกล้มันรูด
มาแล้วครับตัวแรกครับตัวบักไงอู้ท้องอ้วนตรงนี้ย่างอ้วนอ่ะเนาะเมื่อวานนี่แต่ว่าเมื่อวานนี่ใหญ่กว่านี้
อุ้ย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 ระวังมือระวังมือ
เอามา อู้
เออ
อู้
มันตามเขียดตะปาดมาเหรอเนี่ย
โอ้
เห็นไหม
ให้แล้วสิอยู่เหมือนตัวใหญ่เนาะ
อู้ใหญ่
โอ้แต่ว่าใหญ่บักคักเลย
อู้ใหญ่เหรอมึงมึงดูเบิ่งขาไอ้ยังน้อยคนเนาะเบิ่งขาด้วยเนี่ยขาเนี่ย